สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชนาถ อมาตย์เสนา ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน ขอเสนอข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ประจำวันที่ 24-28 มกราคม พ.ศ. 2565 วันจันทร์ที่ 24 มกราคม 2565 คณะทำงานบูรณาการความร่วมมือในการตรวจสภาพการจ้างสภาพการทำงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการประมงทะเล นำโดยนายกองเอกพุทธ กฤชคงพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นหัวหน้าคณะทำงาน นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย หน่วยงานป้องกันและปราบปราม ประมงทะเล รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชุมพร รองผู้อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดชุมพร แรงงานจังหวัดชุมพร ผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชุมพร ผู้แทนปลัดจังหวัดชุมพร ผู้แทนประมงจังหวัดชุมพร ผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาจังหวัดชุมพร ผู้แทนสารวัตรสถานีตำรวจน้ำ 1 กองกำกับการ 6 กองกำกับการตำรวจน้ำ ผู้แทนสารวัตรใหญ่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชุมพร ผู้แทนกำกับ การตรวจตระเวนชายแดนที่ 41 ผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชุมพร ผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพร ผู้แทนผู้กำกับ 5 กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดชุมพร ผู้แทนจัดหางานจังหวัดชุมพร ผู้แทนประกันสังคมจังหวัดชุมพร มีสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพรเป็นเลขา พร้อมด้วยประสานงานด้านภาษาเมียนมาเข้าตรวจ สภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการประมงทะเลแบบบูรณาการ ณ บริเวณอ่าวไทยจังหวัดชุมพร มี 1 ลำ มีแรงงานประมงทั้งหมด 34 คน เป็นคนไทย 6 คน เมียนมา 28 คน เรือลำนี้ผ่านการตรวจตามข้อปฏิบัติที่กฎหมายกำหนด และการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่พบการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือการใช้แรงงานบังคับ วันพุธที่ 26 มกราคม 2565 เวลา 14 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดประชุมคณะอนุกรรมการสรรหาอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดชุมพร เพื่อสรรหาอนุกรรมการ พิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดชุมพรฝ่ายนายจ้างแทนตำแหน่งที่ว่างโดยมีนายกองเอกพุทธ กฤชคงกระพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานการประชุม วันพุธที่ 26 มกราคม 2565 นายสุพจน์ แขแพง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นายกีรติ ทองแดง ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน ร่วมตรวจบูรณาการกับชุดคณะทำงานตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวและนายจ้าง เจ้าของสถานประกอบกิจการในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ พื้นที่อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร จำนวน 6 แห่ง ลูกจ้าง 63 คน คนไทย 20 คน เมียนมา 42 คน กัมพูชา 1 คน ทุกคนมีใบอนุญาตการทำงาน ไม่พบการกระทำความผิด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพรจัดบูรณาการอบรม ประชุมโครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการตามแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี GLP กับโครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการเกี่ยวกับความรับผิดชอบทางสังคมด้านแรงงานด้วยมาตรฐานแรงงานไทย ประจำปีงบประมาณ 2565 ในวันที่ 25-26 มกราคม 2565 โดยมีนายจ้างเจ้าของสถานประกอบกิจการเข้าร่วมการประชุมอบรมจำนวน 20 แห่ง ณ ห้องประชุมธนิสารีสอร์ท วันศุกร์ที่ 28 มกราคม 2565 นายสุพจน์ แขแพง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นายกีรติ ทองแดง ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน ร่วมตรวจบูรณาการกับชุดคณะทำงานตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวและนายจ้าง เจ้าของสถานประกอบกิจการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ณ พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร จำนวน 2 แห่ง จำนวนลูกจ้างจำนวน 40 คน คนไทย 5 คน เมียนมา 35 คน มีใบอนุญาตการทำงานถูกต้อง 28 คน และพบแรงงานต่างด้าวกระทำความผิดมาตรา 64/2 ข้อหาคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานไม่แจ้งให้ทราบถึงผู้เป็นนายจ้าง สถานที่ทำงานของนายจ้าง และลักษณะงานที่ทำต่อนายทะเบียน อัตราโทษมาตรา 119/1 วรรค 1 จำนวน 6 คน นายจ้างกระทำความผิดมาตรา 13 ข้อหาผู้ใดไม่ได้แจ้งการจ้างคนต่างด้าวเข้าทำงาน อัตราโทษตามมาตรา 103 แรงงานต่างด้าวจำนวน 1 คน กระทำความผิดมาตรา 63/64 ข้อหานำพาคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรโดยให้การช่วยเหลือซ่อน วันเสาร์ที่ 29 มกราคม พ.ศ. 2565 เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที นายสุพจน์ แขแพง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางศิริพร สินสุภา ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางชุลีพร นพเก้า ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ ดำเนินกิจกรรมจัดอบรมโครง การส่งเสริมให้มีการจัดสวัสดิการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานหญิงในสถานประกอบกิจการ ณ บริษัทไพฑูรย์สพี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ผลการตรวจคุ้มครองแรงงานประมง วันที่ 24-28 มกราคม 2565 ตรวจเรือทั้งหมด 86 ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจ 1,062 คน สัญชาติไทย 244 คน สัญชาติเมียนมา 785 คน สัญชาติกัมพูชา 27 คน สัญชาติลาว 4 คน สัญชาติอื่นๆ อีก 2 คน ไม่พบการกระทำความผิดกฎหมายและการกระทำความผิดเข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน การดำเนินการให้คำปรึกษาและรับเรื่องร้องทุกข์ ระหว่างวันที่ 24-28 มกราคม 2565 มีลูกจ้างมาร้องทุกข์จำนวน 1 เรื่อง